แรกเริ่มเนี่ยเขาเริ่มต้นจากการเชื่อมโยงผู้คน แต่ว่าเขาคิด ซับซ้อนแล้วก็ค่อนข้างเรียกว่าฉลาดมากที่ ที่หารายได้จากการเชื่อมโยงผู้คนได้นะครับนะเออ ไปดูกัน คือถึงแม้ว่า มันอาจจะเรียกว่าตกยุคไปแล้วนะ แต่น้องอย่าลืมนะว่า คนที่อยู่ใน Facebook เนี่ย อันนี้สถิติเก่าเนาะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยปีนี้เท่าไหร่ยี่สิบสาม สอง สองปีที่แล้วเนาะ เออ มันลดลงอ่ะ เออมันมันพูดผิดมันไม่ได้ลดลงแต่ว่าอย่างอื่นมันเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะ TikTok เนี่ยคือเพิ่มขึ้นแบบ แซงแล้วมั้ง ตอนเนี้ยนะปีเนี้ยแซงแล้วมั้งนะฮะ แต่คนที่อยู่ใน Facebook ส่วนใหญ่ เป็นคนที่อายุ มากกว่าอาจารย์ คืออาจารย์เป็นคนเล่น Facebook สมัยก่อนนะฮะ ไม่ได้เป็นคนแก่ที่เล่น Facebook เล่นตั้งแต่วัยรุ่นน่ะอืมเล่นแต่สมัยเรียน ปริญญาโทอ่ะ นะครับก็ยังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหมเล่นแต่วัยรุ่นอ่ะ ปริญญาโทก็ไม่ต่างกับปริญญาตรีนะต่างกันอยู่แค่ สามปีใช่ป่ะสองปีสามปีสี่ปีใช่ไหมอืม แต่ณวันนี้มันเติบโตมาเนี่ย คนที่เล่นสมัยเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ย เอ่อปัจจุบันก็เป็นคนทำงานก็มีตังค์แล้วไง ก็พร้อมที่จะใช้เงิน นะ มันถึงได้มีกลุ่มรถ กลุ่มของคนชื่นชอบอะไรบางอย่าง อยู่บนนี้ และสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด็ดเลยของ Facebook ก็คือการที่รวบรวม ความสนใจเหมือนเหมือนกันไว้ด้วยกัน ซึ่งณปัจจุบันยังไม่มี คู่แข่งไหนที่ทำแบบนี้ได้ ใช่ไม่ใช่ นะ ยังไม่มี นะครับอืม เพราะนั้นถ้าเราเข้าใจมันแล้วใช้งานมันในแง่เนี้ย เราก็ขายของได้ เราก็สร้างตัวตนได้ มีอยู่ยุคหนึ่งที่ เอ่อทำเพจมันยัง ไม่ได้ง่ายขนาดนี้ แล้วก็ Facebook Profile อ่ะมีคนมีเพื่อนได้ ห้าพัน คน อาจารย์ยังบอกเลยว่าเอาจริงๆแล้วถ้า ห้าพัน คนนั้นเป็นลูกค้าเราสักครึ่งหนึ่งคือ สองพันห้าร้อย คนนะ นะฮะลูกค้าเราสักครึ่งหนึ่ง สองพันห้าร้อย คน หนึ่งวันมีสามร้อยหกสิบวันเออหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน นะฮะ เฉลี่ยเราก็ขายลูกค้าได้เท่าไหร่ สองพัน กว่ากับสามร้อยก็วันละประมาณสิบคนเนาะคิดแบบง่ายๆนะฮะคิดเลขผิดนะ <laughs> เอาประมาณวันละประมาณสิบคน น้องมีลูกค้าสิบคน นะครับ ซื้อทุกวัน สลับกันซื้อซื้อปีละครั้งสมมติคนจะซื้อปีละครั้งอ่ะ สินค้าน้องอ่ะซื้อได้ปีละครั้ง นะ น้องก็ขายได้วันละสิบคน ถ้าเกิดสินค้าน้องขายได้ปีละสองครั้งใช้ปีละสองครั้งซื้อปีละสองครั้งน้องก็มีลูกค้าวันละยี่สิบคน ถ้าสินค้าน้องขาย เดือนละครั้งต้องใช้ทุกเดือนเปลี่ยนทุกเดือนเลย น้องก็เอา สองพันห้าร้อย คนมาหาร สิบสอง แค่นี้ก็พอแล้วเอาจริงๆ เอาจริงๆแค่นี้ก็พอแล้วถูกไหมฮะถูกไหมอืม นะอ่ะผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในไทยมีอยู่ สี่สิบแปดจุดห้าเก้า ล้านนะครับ อ่าเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยสถิติตัวเลข โซเชียลมีเดียสรุปก็คือมันเพิ่มขึ้นทุกปีอ่ะมันเพิ่มขึ้นตลอด แล้วทีเนี้ยเนี่ยการจัดการกับ marketing ตลาดของเราบน Facebook ก็ทำยังไง อ่า อันนี้คือวิธีการเนาะ วิธีการใช้ Facebook เนาะ คือหนึ่งให้เราสร้างเนื้อหาก่อนรูปถ่ายเรื่องเล่าก็ได้ทุกคนเล่าเรื่องเป็นแล้วใช่ไหมเรียน storytelling แล้วเรียนหรือยังไหนดูซิเรียนแล้วเนี่ยเบอร์หกนะ นะใครจำไม่ได้ก็ไปไปโหลดเอานะไปโหลดกลับมาดูนะฮะ เรียนแล้วเล่าเรื่องทุกคนถ่ายรูปไปแล้วเรียนแล้วครั้งก่อนใช่ไหม อ่าแล้วก็โพสต์บนเพจตัวเองนะครับ โพสต์บนเพจตัวเองอันนี้เน้นเน้นว่าเป็นเพจนะเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยการที่เราจะ ให้คนมาติดตามเราเยอะๆคือถ้าเป็นโปรไฟล์มันได้แค่ ห้าพัน นะ ถ้าเป็นเพจเนี่ยมันได้เป็นล้าน นะจะกี่ล้านก็ได้คือเอาจริงๆคือมันไม่จำกัดนะครับเพราะนั้นทำเพจนะสร้างเพจ แชร์เข้ากลุ่ม แชร์เข้ากลุ่มของตัวเอง ทำเพจไม่พอน้องต้องมีกลุ่ม กลุ่มของตัวเองคืออะไรคือกลุ่มที่ มีคนสนใจในเรื่องนั้นเหมือนเหมือนกันทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ของอาจารย์นั้นมีกลุ่มนะ ถ้าเราไม่มีกลุ่มของตัวเองเราต้องไปอยู่กลุ่มของคนอื่นนะมันจะเป็นกติกาของคนอื่น เออน้องต้องระมัดระวัง แต่ถ้าน้องมีกลุ่มของตัวเองน้องอยากโพสอะไรที่มัน ที่ไม่ได้ทำให้ คนในกลุ่มเขาเดือดร้อนนะ ก็โพสได้ อาจารย์มีกลุ่มนะ เนี่ยของอาจารย์เนี่ยยูกรุ๊ปเนี่ย คนทำเต็มเป้คนทำสบู่ธรรมชาติคนทำไอติมนู่นนี่นั่น เราไปดูคนทำเต็มเป้เนี่ย ตอนนี้มี member อยู่ หกพันเจ็ดร้อย นะทุกคน ดูสิ หกพันเจ็ดร้อย คนนะ แล้วกลุ่มนี้เป็น private group ด้วยนะ เห็นไหมนะเห็นใช่ไหม เป็น private group ด้วยนะมี หกพันเจ็ดร้อย คน จะบอกว่า หกพันเจ็ดร้อย คนเนี่ย เกือบครึ่งอ่ะคือลูกค้าอาจารย์ใน Shopee เข้ามาในกลุ่มนะครับ กลุ่มนี้ก็คือเอาไว้ให้แบบ คุยสอบถามหรือแม้กระทั่งโพสต์ขายของได้บ้างนะเนี่ยก็จะมีนักวิชาการเข้ามาโพสต์ มีคนเนี่ย อะไรอะ มาขายของใช่ไหมเนี่ย อืมขายได้บ้างตราบใดที่ไม่ได้ขายเกินหน้าเกินตาอาจารย์ แต่ตอนหลังอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้ดูแลนะก็ยกให้ ช่วยๆกันดูแลนะฮะ เป็นกลุ่มแต่ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มของเรา เพราะนั้นถ้าเราจะขายของไม่มีใครมาลบโพสต์เราเพราะมันกลุ่มเราทุกคน เข้าใจยังนึกออกปะเนี่ย การที่เราเปิดกว้างก็จะทำให้มีคนอื่นมาช่วยเราโพสต์นะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เพราะว่ามีคนเห็นต้อง หกพันเจ็ดร้อย คนน่ะ ใครๆก็อยากจะมาโฆษณาในนี้ เนี่ย แต่มันไม่ค่อย active เท่าไหร่นะสิบสามคนเองอืม แต่ก็เป็นช่องทางหนึ่งนี่ไงเนี่ยอาจารย์เองก็เอามาโฆษณาวิธีทำเต็มเป้ นะโดยภรรยา นะฮะอันนี้ขายเลยนี่โฆษณาขาย เห็นไหมนี่คือกลุ่มฮะนี่คือ Facebook กลุ่มที่อาจารย์บอก อ่า อันไหนลองดูกลุ่มอื่นที่เราเป็นสมาชิกแต่ว่าเราไม่ได้เป็นแอดมินนะหรือไม่ได้เป็นเจ้าของเช่นกลุ่มเนี้ย ชุมชนนักอ่านอีบุ๊กอย่างเงี้ย นะอาจารย์เป็นสมาชิกเฉยๆแล้วก็ต้องมีคนมาโพสต์เยอะแยะมีขายของเนี่ยนะท้ายสุดในนี้ขายอะไรกัน ขาย เครื่องมือสอง <laughs> ขายรับหิ้วคือไอ้ของพวกนี้บางรุ่นมันไม่มีขายในประเทศไทยต้องไปซื้อที่อเมริกาเลย ขาย ถุงผ้าที่เอาไว้ใส่เครื่องเคสอะเคสผ้าอะไรเงี้ย ขายรีโมทเนี่ยเห็นไหม ขายเคสขายอะไรเงี้ย เห็นไหมฮะ โอเคไหม นี่คือ Facebook เป็นอย่างนี้จริตมันเป็นอย่างนี้อ่าแล้วหลังจากน้องสร้างเรื่องราวโพสต์บนเพจตัวเองแชร์เข้ากลุ่มแล้วก็แชร์ไปตามกลุ่มต่างๆที่เขาอนุญาตให้แชร์นะครับแล้วก็แอดมินเพจแชร์ในตลาดเพจแล้วก็ว่าไปอืม ทีนี้การจะมี Facebook เป็นของตัวเองเนี่ยเราต้องมีอีเมลเป็นของตัวเองต้องทำเพจให้เป็นก็เข้าร่วมกลุ่มให้ได้แล้วก็แซงว่าตัวเองเป็นแม่ค้าออนไลน์ นะ เอาล่ะมีอีเมล มีสมาร์ทโฟน มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีหัวใจออนไลน์ นะฮะ อีเมลทุกคนมีใช่ไหม สมาร์ทโฟนทุกคนมีเนาะ อินเทอร์เน็ตมีแน่นอน หัวใจออนไลน์ ก็เดี๋ยวขายของได้สัก ห้าพัน น้องก็จะมีเอง <laughs> โอเคไหมอ่ะไปต่อ การจัดการ ตลาดนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวอาจารย์จะพูดจนจบซีรีส์ตรงนี้แล้วอาจารย์จะหยุดนะเพราะว่าตรงเนี้ยซีรีส์ตรงเนี้ยมันเป็น เอ่อใช้ได้กับทุกแพลตฟอร์มแหละมันไม่ใช่แค่ Facebook อย่างเดียวนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ Marketing เนาะ Marketing จริงๆแล้วแปลว่าการสื่อสารครับ แล้วสื่อสารแบบไหน สื่อสารให้โดนกลุ่มเป้าหมาย คือใครๆก็สื่อสารได้ใครๆก็พูดได้ ใครๆก็ทำ YouTube ได้ใครๆก็ทำคลิปใน Facebook ทำคลิปใน TikTok ได้ แต่มีคนที่ทำเป็นเท่านั้น ที่จะทำคลิปหรือจะสื่อสารแล้วโดนกลุ่มเป้าหมายทุกคน อืมเนี่ยอย่างอาจารย์ทำ ทำคลิปอย่างเงี้ยอาจารย์สอนพวกพวกเราไปแล้วอาจารย์อัดคลิปย้อนหลังไว้ด้วย กลุ่มเป้าหมายของอาจารย์คือใครไม่ใช่คนอื่นเลยพวกน้องนั่นแหละ <laughs> พวกน้องนั่นแหละ ที่ที่จะมาดูใช่ป่ะเออที่จะมาดูก่อนสอบหรือว่าจะมาดูทบทวนอาจารย์พูดถึง storytelling เอ๊ะลืมไปแล้วมันคืออะไรเนี่ยขอกลับไปเปิดคลิปย้อนหลังดูหน่อย อะไรเงี้ยถูกไหมฮะ นั่นคือกลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วอาจารย์ไม่ได้กะว่าจะมาขายของพวกเราถูกป่ะ อาจารย์แค่เปิดให้ดูว่ามีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วพวกเราไม่ใช่ target ในการซื้ออาหารเสริมเครื่องสำอางของอาจารย์ ถูกไหมฮะเพราะอาจารย์บอกแล้วว่าเป้าหมายของอาจารย์คือคนที่เป็นไง อายุสามสิบห้าอัพ นะ อายุสี่สิบเพราะนั้นของมันจะราคาค่อนข้างสูงนิดนึง เออไม่ค่อยออกกำลังกายไม่ค่อยโดนแดด มีอยู่ท่ามกลางมลภาวะเยอะแยะก็คือมันเอ่อมนุษย์ออฟฟิศในกรุงเทพนั่นแหละ นะฮะ โอเคไหมก็เขามีเงินเดือนใช่ไหมก็เจียดมาส่วนหนึ่งเดือนละพันสองพัน มาซื้ออาหารเสริมละกันเพราะว่า อยู่ไม่ออกกำลังกายอยู่ไม่โดนแดดอยู่ไม่มีกิจกรรมอยู่นั่งตลอดเวลา โอเคไหม ถ้าเราเข้าใจกลุ่มเป้าหมายแล้วเราทำการสื่อสารให้ตรงจุดให้โดนเขา นั่นคือเรียกว่า marketing นะฮะ อ่ะ โซเชียลมีเดีย เอ่อ social commerce เริ่มต้นยังไง อ่ามี YouTube มี Facebook มี ไลน์ ว่าไปนะฮะ อ่า Facebook กับ ไลน์ เป็นอย่างนี้ เอ๊ะดูเหมือนซีรีส์เมื่อกี้มันจะหายไปฮะอ่าไม่เป็นไรอาจารย์เล่าเล่าตามสไลด์ไปก่อนละกัน อ่า Facebook เป็นอย่างนี้ ไลน์ เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ความต่างระหว่าง สองตัวนี้เป็นยังไง โซเชียลมีเดียมีข้อดียังไง ข้อดีก็คือ ฟรี ทุกคนทุกยี่ห้อเริ่มต้นด้วยความว่าฟรีหมดเลยใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ฟรีหมดเลย ฟรีแต่วงเล็บมันไม่ฟรีจริง <laughs> ยกตัวอย่างน้องดูคลิปใน YouTube นะฮะ น้องดูฟรีแน่นอน แต่ก่อนน้องจะได้ดูน้องต้องเจออะไร โฆษณา ถูกปะ น้องเจอโฆษณา แต่ก่อนน้องจะเจอ โฆษณาทีเดียว เดี๋ยวนี้น้องเจอโฆษณาเป็นไงสองที <laughs> คือกดข้ามไปอีกทีแล้วทีที่สองอีกสามวิกดข้ามไม่ได้อะไรเงี้ยเคยเจอเปล่าเออ แล้วดูดูไปมีโฆษณาแทรกอยู่ในเนื้อคลิปอยู่ตรงกลางอีกที ใช่ไหมใช่ไม่ใช่นะฮะ แปลว่าค่าใช้จ่ายของความฟรีก็คือโฆษณา ทีนี้ถ้าไม่อยากดูโฆษณาทำยังไงก็ซื้อ YouTube Premium <laughs> นะทุกวันนี้อาจารย์จ่ายเดือนละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ให้กับ Google นะให้กับ YouTube นะครับ เพื่อที่จะใช้ YouTube Premium นะครับ ในขณะเดียวกันอาจารย์ได้ค่าทำคลิปจาก YouTube เนาะ ก็เดือนหนึ่งก็สัก สามพัน มั้งไม่รู้อะแล้วแต่เดือนแล้วแต่คนดูมากน้อยนะครับอืม คือ YouTube ได้ไม่เยอะ เพราะว่าโฆษณามันเยอะมันกระจายโฆษณาไปทุกช่อง คนที่ยังสร้างรายได้ไม่ได้ก็โดนโฆษณาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มามีการซื้อพรีเมียมที่ทำให้ได้ส่วนแบ่ง น้อยมาก อย่างเงี้ย จะไม่เหมือนกับ Facebook ที่บังคับดูโฆษณา ถ้าลองสังเกตโฆษณาใน Facebook กดข้ามไม่ได้ ใช่ป่ะ ต้องดูจนจบ เพราะนั้นรายได้จากการทำคลิปจากการโฆษณาใน Facebook ดีกว่า YouTube เป็น เท่าไหร่ เป็นหลายสิบเท่า อาจจะเป็นร้อยเท่า ได้นะเอาไปว่าหลายสิบเท่าก่อนแล้วกันเป็นสิบเท่านะ โอเคไหมอ่า แล้วมีข้อดีอะไรอีกเรียนรู้การใช้งานด้วยตัวเองได้ไม่ยากพวกนี้ง่ายเหมือนเล่นอ่ะเหมือนเล่นมือถือไถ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 ไปเดี๋ยวก็เล่นได้ ทำการตลาดบนโซเชียลมีเดียได้เลิศมากได้ดีมากใช่ ได้ดีมากเพราะอะไรเพราะตราบใดที่มีคนติดตามเราตราบใดที่มีคนดูเรา เราจะขายอะไรก็ขายได้น้องดูดาราเนี่ย ดาราถามจริงเขาได้ใช้จริงหรือเปล่ามือถือ เขาได้ใช้จริงหรือเปล่าอะไรยาสีฟันที่เขามาถือ ไม่มีใครรู้ อาจจะใช้จริงอาจจะไม่ใช้จริงก็ได้ แต่เขาแค่ถือ แล้วมันขายได้เพราะอะไรเพราะมีคนติดตามเขาเยอะแยะ โอเคไหมอืมโอเคไหม นะฮะ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแบบเจาะจงได้อืมสำหรับ Facebook เนาะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแบบเจาะจงเพราะว่ามันระบุความชื่นชอบหรือว่าระบุ คุณลักษณะของผู้คนได้ แต่ณปัจจุบัน ไม่ได้แล้วณปัจจุบันไม่ได้แล้วเพราะว่าทุกคนพร้อมใจกันกดไม่ให้แอปติดตาม <laughs> ทั้งมือถือ iPhone และ Android นะครับนะ Facebook ก็คือแป๊กเลยนะเจอนี้ไปอ่ะแล้วแบบเป็นขาลงเลยนะครับพอเจอนี้ไป นะสร้างความผูกพันกับลูกค้าได้อย่างดีเช่น เขาเป็นลูกค้าเราเราแนะนำเขาอย่างดี เราให้ความรู้เขาท้ายสุดเขาไม่ได้เป็นลูกค้าเราแล้วเขาเป็น เอฟ ซี เราเลยยิ่งกว่าลูกค้าอีกถูกไหมฮะ ข้อจำกัดโซเชียลมีเดียแต่ละตัวเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายแตกต่างกันหมายถึงช่วงอายุก็ไม่เหมือนกันถูกไหมณปัจจุบัน Facebook อาจจะเหมาะกับคน อายุเยอะนิดนึงคนแก่คืออายุนับตั้งแต่อาจารย์ขึ้นไปจะเล่น Facebook กันเป็นเล่น Facebook กันเยอะนะครับตอนนี้อาจารย์ก็สี่สิบแล้ว <laughs> สำหรับน้องมันคือคนแก่ใช่ไหมเออ นะฮะ เอ่อเจ้าของที่แท้จริงไม่ใช่เรา เราเข้าใจความหมายนี้ไหมเจ้าของที่แท้จริงไม่ใช่เรา ทุกคน จำคำนี้เอาไว้ รูปภาพทุกรูป คลิปวิดีโอทุกคลิป คำพูดคำคมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่น้องอัปโหลดขึ้นไปบนโซเชียลมีเดียทุกทุกอย่าง ดูเหมือนว่าน้องเป็นเจ้าของ แล้วแชร์ให้เขาใช้ แต่จริงๆแล้วถ้าวันหนึ่ง Facebook เจ๊งบอกอ้าวเลิกแล้ว ต่อไปนี้ไม่มี Facebook แล้ว ต่อไปนี้ไม่มี TikTok แล้ว เกิดอะไรขึ้น ของของน้องทั้งหมดหายไปเลยนะ หายเลย หายเลย เพราะนั่นจริงๆแล้วเจ้าของที่แท้จริงมันไม่ใช่เรา มันคือเขา โอเคลิขสิทธิ์อาจจะยังเป็นของเรา แต่ถ้าเกิดว่าเขาเลิก คลิปน้องรูปน้อง ข้อความน้องสินค้าน้อง หายเบิดเลย หายหมดเลย <laughs> หายไปเลยถูกไหมฮะ ถูกไหม เพราะนั้น สิ่งหนึ่งที่ ต้องบอกนะ และอยากให้ทุกคนทำด้วยนะครับซึ่งอาจารย์เองทุกวันนี้ก็ทำอยู่นะเปิดให้ดู ทุกวันนี้อาจารย์ทำอย่างนี้อยู่ คลิปวิดีโอ นะฮะ อ้าวยังไง คลิปวิดีโอ อาจารย์เก็บหมดเลย ดูนะ เก็บมาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดแล้ว เห็นปะสองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยเพิ่งรู้ตัวว่าควรจะต้องเก็บก็เลยเก็บไม่เยอะเก็บช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบสองนี่คือเก็บทั้งหมดเลยเก็บทุกเดือน นะฮะ สองพันยี่สิบสามเนี่ยก็เก็บทุกเดือนเห็นไหม ยกตัวอย่างดูสองพันยี่สิบสองดูสักเดือน เดือนเดือนเก้าดิ โอ้เยอะลืมไปมันเยอะมันจะโหลดมันต้องโหลด คลิปทั้งหมดที่ถ่าย นะ ที่อัพขึ้นบน Facebook บน YouTube บน TikTok หรืออะไรทั้งหมดทั้งมวล เราเก็บหมดเลยนะ เพราะอะไรเพราะถ้าเราเก็บมันจึงจะเป็นของเราโดยแท้จริง เห็นไหมอ่ะก็ไม่เยอะเท่าไหร่นี่มีประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ต้องเก็บนะต้องเก็บ เพื่อที่แก้ข้อจำกัดนี้ มันไม่ใช่ของเราอ๋อไม่ใช่ของเราเป็นไงเราก็เก็บของเราอีกก๊อปปี้นึงดิเออโอเคไหม อ่ะปรับเปลี่ยนอะไรเองไม่ได้นะฮะเป็นได้ตามที่เขาบอกเปิดให้ใช้เท่านั้นนะครับ หากเสื่อมความนิยมแล้วเมื่อนั้นเราอยู่ที่ไหน นั่นน่ะสิ <laughs> เราอยู่ที่ไหน คอนเทนต์ของเราทั้งหมดไปไหน Facebook บอกเลิกแล้วเงี้ย ไปไหน มันไม่ยั่งยืน พูดง่ายๆมันไม่ยั่งยืน แต่เอาจริงทุกอย่างในโลกนี้ก็ไม่มีอะไรยั่งยืนทุกคน ใครนับถือศาสนาพุทธนะ อนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีอะไรยั่งยืนทุกอย่างเกิดเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะทำให้มันยั่งยืนคือตัวเรา คือถ้าเราถ้าเราเป็นคนดังใน TikTok เราต้องทำไง เราก็ต้องสร้าง Facebook ด้วย แล้วเราต้องทำยังไง จาก Facebook เราก็ต้องสร้าง Instagram สร้าง Twitter สร้าง Facebook ที่สอง Facebook ที่สาม ท้ายสุดสร้างเว็บไซต์ สร้าง Shopee สร้าง Lazada สร้าง เจ ดี Central อะไรนะปีนี้ เจ ดี Central บอกเลิกทำในไทยแล้ว ก็หายไปหนึ่งแต่เรายังเหลืออีกเกือบสิบ โอเคไหม ทีนี้เข้าใจยัง เพราะนั้นเราเราแค่ ศึกษาครับว่าแต่ละตัวมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรแต่ละตัวใช้งานยังไงเล่นกับมันยังไงมีวิธีคิดหรือว่ามีแนวคิดยังไง แล้วมาใช้แต่ท้ายสุดเราต้องมีทรัพยากรของเราเองเราต้องเก็บคลิปทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เราทำไว้ อ้าวไปไหนแล้ว เนี่ยเราต้องเก็บไว้เดือนเก้าอาจารย์ทำคลิปแค่นี้เองเหรอ <laughs> คือจริงๆอ่ะหนึ่งวันมีสามสิบวันอาจารย์ควรต้องทำทุกวันเนี่ยนะเดือนสิบทำเยอะอยู่ ต้องทำทุกวันเอาทำรีวด้วยเหรออืม นะฮะ อืม คือแต่ตอนนี้มันไม่มีปัญญามีปัญญาแค่นี้ทำได้แค่นี้นะครับ จริงๆของอาจารย์ยังไม่ได้ทำ Twitter Twitter อาจจะไม่ต้องทำก็ได้แต่ยังไม่ได้ทำ Instagram อืม Facebook ตอนนี้ทำสามช่อง นะฮะทำสามช่อง เอ่อ TikTok ทำหนึ่งช่อง TikTok ก็จริงๆมีสองช่องแต่ว่าทำหนึ่งช่อง เอ่อ Instagram ยังไม่ได้ทำ ไลน์ โอ เอ ทำหลายช่องเลยเพราะว่า ไลน์ โอ เอ เป็นที่เอาไว้ ตอบลูกค้าไว้คุยกับลูกค้า คือใน Facebook มันจะมีแชทได้ใช่ปะ เอ่อแต่ว่าเราอ่านแชทไม่ได้เราก็จ้างแอดมินมาแอดมินอ่านแชทให้เรา และอันไหนที่ดูแล้วมีแนวโน้มเป็นลูกค้าหรือว่าเขาบอกว่าเขาต้องการคำปรึกษา ต้องการจะซื้อสิ่งนี้ซื้อของให้ไปซื้อใน Lazada เมื่อก่อนให้ไปซื้อใน Shopee แต่เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนแล้วจะไม่ขายใน Shopee ละ Shopee มีปัญหาเรื่องบัญชีนะครับ เอ่อ คือ Shopee เหมาะกับการขาย เบื้องต้นอ่ะบุคคลธรรมดาเหมาะกับบุคคลธรรมดา เพราะว่ามันมันขายได้อยู่แล้วล่ะมันคนเยอะแล้วก็ขายง่ายนะคือคนที่เข้ามาใน Shopee Lazada คือคนที่กะจะซื้อของโอเคไหมอ่า มันขายได้ อาจารย์ถึงบอกว่าถ้าน้องทำตามวิธีที่อาจารย์สอนน้องขายได้แน่นอนขายได้แน่ๆนะครับไม่มีขายไม่ได้นะขายไม่ได้คือน้องไม่ได้ทำเท่านั้นเองเลยคือการันตีเลยว่าขายได้แน่ๆเพียงแต่อาจจะใช้เวลาเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนแล้วแต่นะครับแล้วแต่แต่ขายได้แน่ๆบน Shopee นะ แต่ถ้าเกิดน้องขายเยอะอย่างที่อาจารย์ขายแล้วก็จดเป็นบริษัทเนี่ย Shopee จะมีความยากลำบากในการทำบัญชีอืมซึ่งสิ่งนี้คุยกับ Shopee แล้วเขาเขาไม่แก้เขาไม่ทำ เขาบอกเขาเป็นระบบอัตโนมัติเขาทำได้แค่นี้อ่ะงั้นในเมื่อคุณไม่แก้คุณไม่ทำเราก็ย้ายไป Lazada ซะ อะไรประมาณนี้ นะฮะ อ่ะไปต่อ เนี่ยไลน์นะครับอาจารย์ก็มีไลน์เยอะแยะเนาะเป็นไลน์ โอ เอ นะครับเปิดให้ดูหน่อยนึง ได้ไหมไหนมีไหม นี่อัพเปิดอยู่แล้วนี่ไงเนี่ย ไลน์ โอ เอ เยอะแยะเลยเห็นปะ เนี่ยไว้คุยกับลูกค้าในวันนี้มีคนคุยมาสองอันเดี๋ยวต้องเปิดดูนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวไลน์เราก็จะคุยกันอีกบทหนึ่งเนาะ ข้อดีก็ เออเป็นไงข้อดีก็สะดวกรวดเร็วนะเข้าถึงคนได้แบบเหมือนเหมือนคุยกันอ่ะเหมือนคุยแชทเลย ความรู้สึกของคนที่เล่นไลน์อ่ะ คือรู้สึกว่าคุยกับเพื่อน นะ คุยง่ายคุยสะดวก เป็นกันเองดูจริงใจนะครับ โต้ตอบส่งข้อมูลได้เรียกว่าทันทีนะฮะ แล้วก็ใช้แชทบอทช่วยตอบได้ แต่แชทบอทยังไม่ค่อย work นะในยุคนี้ยังไม่ค่อย work ท้ายสุดอาจารย์ก็ตอบเอง เอ่อข้อจำกัดก็คือสะดวกลูกค้าลำบากร้านค้า <laughs> ลำบาก แต่ปัจจุบันไม่ลำบากแล้วใช้ ไลน์ โอ เอ คือเราเพิ่มแอดมินได้ตอนนี้ของอาจารย์ก็มี อาจารย์ก็ตอบภรรยาก็ช่วยตอบอะไรเงี้ย แอดมินก็เพิ่มหรือยังวะไม่แน่ใจ แต่ส่วนใหญ่แอดมินจะอยู่ใน เอ่อ Facebook มากกว่า เพราะตรงนั้นจะดูยากมันคนมันเยอะคือคนเขาทักมาเยอะบางทีบางคลิปคนดู หลักแสนอย่างเงี้ย แล้วก็คนทักมาหลักพัน ไม่มีทางที่จะดูได้นะครับนะ อ่ะอาจใช้เวลานานเกินไป เอ่อเกินความจำเป็นที่ต้องคุยนะครับตอบช้ามีโอกาสเสียลูกค้าแล้วก็ คุมโฆษณาไม่ดีก็สแปมโฆษณาได้ เอ่อไลน์ของอาจารย์ที่เป็น ไลน์ โอ เอ เนี่ย อาจารย์การันตีลูกค้าว่าตอบทุกวัน วันละหนึ่งรอบเป็นอย่างต่ำบางวันก็ดูสองรอบสามรอบนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอาจารย์สอนเสร็จอาจารย์จะเข้าไปดูสองอันนี้นะ อืม วิดีโอต่างๆอันนี้เป็นอะไร YouTube ใช่ไหม YouTube ข้อดีของวิดีโอก็คือเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้รวดเร็ว นะเป็นสื่อที่ดึงดูดใจได้ดีแล้วก็ใช้เวลากับสิ่งกับวิดีโอนานด้วยนะเวลาคนดูวิดีโอใช่ป่ะ แล้วก็นำเสนอได้เต็มที่โดยเฉพาะพวกประเภทแบบ how to ทำอาหารยังไง สูตรอาหารขั้นตอนเปิดฟงเปิดไฟเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ยมันบอกได้ในวิดีโอนะครับ กลุ่มเป้าหมายเลือกเข้าไปชมแล้วก็แชร์ง่ายข้อจำกัดก็ คู่แข่งเยอะใครๆก็ทำเดี๋ยวนี้มือถือมันถ่ายสวยมากนะ ก็ใครๆก็ทำนะครับ เพราะนั้นถ้าน้องอยากจะขึ้นไปอีกเลเวลนึงน้องอาจจะแบบสมมติว่าทำงานจริงจังนะอาจจะต้องใช้ iPhone เนี้ยเพื่อที่จะถ่าย สี่ เค หกสิบ เฟรม แล้วก็ภาพชัดมาก ไม่มีกระตุกเลย อะไรก็ว่าไป หรือถ้าอยากจะเลเวลที่ดีกว่า iPhone น้องก็ต้องมีเงินสักหลักแสนนะใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เพราะว่าตัวกล้องเองก็ประมาณ สี่ห้า หมื่นยังไม่รวมเลนส์ <laughs> ยังไม่รวมชุดไฟขาตั้งกล้องนู่นนี่นั่นแต่ถ่ายออกมาคือได้คุณภาพ สวยเลยนะครับ อย่างที่น้องเห็นหน้าอาจารย์เนี่ย ที่ดูว่ามัน นวลนวลเนียนๆอะไรเงี้ยมันเกิดจากการที่เรามีไฟอยู่ข้างหลัง หนึ่งดวงนะครับไฟอยู่ข้างหน้า นะฮะ แล้วก็ อันนี้คือกล้อง Sony แซด วี วัน เป็นรุ่น แซด วี เวอร์ชันแรกอะนะรุ่นแรก นะครับก็ใช้ ตัวกล้องก็ค่อนข้างดีเลนส์ก็ค่อนข้างดีนะ มันก็เลยได้ภาพที่สวยแต่มันก็มีข้อจำกัดก็คือมันเหมาะกับการที่วางถ่ายเฉยๆอย่างเงี้ยทำ vlog หรือว่าทำคลิปสอนอย่างเงี้ย สวยแต่ถ้าไปถ่ายข้างนอกแล้วแบบเดินถ่ายสั่นเละเทะ <laughs> ไม่เหมาะ โอเคไหม เอาละ แล้วจะขายอะไรอ่ะกลุ่มลูกค้าเราเป็นใครอ่ะ ช่องทางการขายคืออะไรช่องทางการขายช่องทางไหนได้บ้าง ถ้าอยากเพิ่มลูกค้าเพิ่มยังไง เนี่ยเหล่านี้เป็นคำถาม เป็นคำถาม อาจารย์คิดว่าอาจารย์จะ จบอยู่ตรงนี้ดีกว่า และให้ทุกคนน่ะไปคิดฮะ คิดฮะ เอ่อควรต้องเป็นงานกลุ่มเนาะเพราะว่าตอนนี้น้องแบ่งกลุ่มแล้วกลุ่มน้องจะ อืม แบ่งกลุ่มแล้ว อ่าเป็นงานกลุ่มก็ได้นะ ให้ทุกคนไปคิดสิ่งนี้มาครับว่า ไม่อะไม่เอางานกลุ่มเอางานเดี่ยวนะโทษทีนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานิดหน่อยนะ <laughs> เอางานเดี่ยวดีกว่านะ เออคิดเองดีกว่านะเออไม่ไม่ต้องเป็นงานกลุ่มหรอกคิดเองคิดเองฮะ ว่าถ้าเราเป็นเจ้าของเพจหรือเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ความหมายก็คือหมายถึงว่าเรามีช่องทางของเราเองเป็นช่อง YouTube ช่อง Facebook อะไรเงี้ย น้องจะขายอะไรน้องจะบริการอะไร น้องมองว่าใครเป็นลูกค้าน้อง อยู่ที่ไหนเขาสนใจเรื่องอะไร ช่องทางหลักของการขายเอาที่ไหน นะ ขายช่องทางใดบ้าง ถ้าลูกค้าอยากให้เพิ่มช่องทางล่ะจะเพิ่มยังไง เนี่ยเป็นคำถามที่คนที่จะ ทำการค้าขายออนไลน์ ต้องคิดนะ เคยคิดไหมเคยคิดอะไรอย่างนี้ไหม ถ้ายังไม่เคยก็ ให้เวลาตัวเองสัก ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงไม่เกินนี้หรอกก็คิดได้แล้วแหละ นะครับว่าน้องจะขายอะไรน้องจะทำอะไร เดี๋ยวอันนี้ก็ทำส่งมาในไลน์กลุ่มดีกว่านะเดี๋ยวอาจารย์ตั้งให้เลยนะครับ โอเคแล้วอาจารย์จะหยุดอยู่ตรงนี้สำหรับเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาคุยกันต่อในเรื่องของ Facebook นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเรียนเรื่อง TikTok แล้วก็ Facebook